สวัสดีครับแฟนบอลไทยที่เคารพ เมื่อคืนนี้ก็นั่งดูเกม ระหว่าง คู่ต่อกรเก่าของเรานะครับอุซเบกิสถาน แล้วก็เจอกับเจ้าภาพกาตาร์นะครับนั่งดูสะดึกเลย ก็ผลการแข่งขันก็ ออกมา ในการที่อุซเบกิสถานพ่ายแพ้จุดโทษครับ ให้กับ ทางกาตาร์เจ้าภาพไป ก็ถือว่าเป็นเกมที่สูสีอย่างมากนะครับ ต่างคนต่างมีจุดดีครับ ในการเล่น ทางอุซเบกิสถานเนี่ย เขาเล่นอยู่ในมาตรฐานที่ดีนะครับตัวผู้เล่นเขา สูงใหญ่แล้วก็ มีรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งโดยเฉพาะแผงหลังครับต้องชื่นชมเลยนะครับ กองหลังของอุซเบกิสถานเนี่ยเล่นได้ดีจริงๆ ตั้งแต่นัดที่เจอไทยแล้วนะครับ การป้องกัน การรับผิดชอบพื้นที่และความทุ่มเทเนี่ย เล่นดีมากครับแล้วก็ ส่วนต่างๆของโครงสร้างการเล่นของฟุตบอลอุซเบกิสถานเนี่ย มีความได้มาตรฐานครับเล่นเหมือนยุโรปที่เราเห็นนั่นแหละฮะ ส่วนทางด้านกาตาร์เขามี speed ความเร็ว นะครับแล้วก็ มีบางลูกก็มีความดุดันครับ ในฐานะที่ตัวเล็กกว่านิดหน่อยแต่ก็มีความดุดัน มีซูเปอร์สตาร์นะครับเป็น ตัวชูโรงนะครับ แล้วก็มีฝีเท้าที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่น ทำให้ ทีมกาตาร์ดูมีสีสัน บนสนาม แต่พอไปแข่งฟุตบอลโลกเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยฮะที่ผมดูกาตาร์ การเป็นซูเปอร์สตาร์หรือว่าฝีเท้าโดดเด่นเขาก็ไม่ถึงกับดีพอที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลก ในฐานะเจ้าภาพนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของกาตาร์ครับ ทุกทีมมีการเริ่มต้นทั้งนั้นแหละฮะ ในการเดบิวต์นะครับทำอะไรต่างๆนานาเนี่ย เราจะมาเดบิวต์ในฐานะซูเปอร์สตาร์เลยมันไม่ได้ครับ เพราะว่าโลกนี้มันกว้าง ทุกอย่างมันต้องมีการเริ่มต้น เหมือนกันกับที่ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องการไปฟุตบอลโลกของไทยนี่แหละ ผมเพิ่งมาทราบเหตุผลบางประการซึ่งมันเป็นเหตุผลที่น่าตกใจนะพูดอีกแง่หนึ่งก็คือ ทีมชาติไทยเรากลัวการไปบอลโลก ลึกๆเราเป็นการกลัวไปบอลโลกกลัวทำได้ไม่ได้ดีกลัวอับอายขายหน้า กลัวมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย มันทำให้ทัวร์นาเมนต์คัดฟุตบอลโลกซึ่งแข่งขันกันยาวนานถึง2 ปีเนี่ย เกิดปัญหาทางด้าน passion ทางด้านแนวความคิด มันทำให้เราไม่เคยโฟกัสทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกอย่างแท้จริง มานานมากๆเลย ซึ่งเหตุผลนี้มันเป็นเหตุผลที่อยู่ลึกลับซับซ้อนนะลวงตาคนไทย มานับ 50-60 ปี มันเป็นเรื่องที่อัปยศมากในความคิดผมนะ มันเป็นเรื่องที่แย่มากในวงการกีฬา มัน พูดไปมันก็เหมือนทุจริตเลยนะฮะ ความจริงแล้วเนี่ยเกมกีฬาเนี่ยมันพัฒนาได้ตลอดเวลา คือคนที่คิดแบบนี้คือคนไม่เคยเล่นกีฬา นั่งดูแต่กีฬา วิพากษ์วิจารณ์กีฬา นะครับ ส่วนคนในแวดวงกีฬาเองเนี่ย นะครับ คือปรัชญาของการเล่นกีฬาเนี่ยคือรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ ปรัชญาของ กีฬาประเภทฟุตบอลโลกเนี่ย นะครับ มันเป็นกีฬาที่เราจะต้องพัฒนาแน่นอนนะในทีมของเรา นะครับ คือทีมชาติใดก็ตามแต่ ถ้า พอสามารถติดฟุตบอลโลกเข้าไปแล้วเนี่ย เขาจะต้องรู้ว่าเขาต้องไปทำอะไรที่นั่น นะครับ แน่นอนครับ ครั้งนี้นี่ 8.5 ทีมเนี่ยถ้าเราไม่ไปทีมชาติอื่นเขาก็จะไปครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเราคิดว่าเราอายเนี่ยคนอื่นเขาก็จะไป แล้วคนอื่นเขาก็จะฉวยเอาโอกาสตรงนั้นเนี่ยไปจากเรา นะครับโอกาสในการพัฒนาทีมเขาในระยะยาวเขาเอาไปจากเราแน่ แล้วครั้งต่อไปเนี่ยนอกจาก คู่แข่งเราจะเป็นจีนเกาหลี กาตาร์ นะครับ อิหร่านซาอุดิอาระเบีย เราอาจจะเพิ่มคนที่อยู่เหนือเราไปอีกทีมหนึ่งที่อยู่คนละระดับเราก็อาจจะเป็นเวียดนาม นะครับ อาจจะเป็นอุซเบกิสถานทาจิกิสถาน นะครับอาจจะเป็นบาเรนก็ได้ เพราะว่าเราเองเนี่ย มีความปรารถนา ที่จะอยู่อย่างนี้ไปก่อน นะครับ คือเรื่องแบบนี้ผมไม่อยากจะพูดหรอกมันเป็นเรื่องที่ ถ้าใครเป็นนักกีฬานะมันเป็นสิ่งต้องห้ามเลยนะครับ นักกีฬาคิดแบบนี้ไม่ได้เลย ในการแข่งขัน นักกีฬาที่คิดแบบนี้มันจะชักพาให้นักกีฬาคนนั้นนะไม่พัฒนาตัวเอง เผลอๆมันจะพาไปถึงขั้นล้มมวยล้มบอลไปนู่นแหละฮะ คือมันเป็นข้อห้ามข้อต้องห้ามมันเหมือนพระผิดศีลน่ะ การกีฬาเนี่ยมันไม่ได้เลยนะครับคิดในรูทางแบบนี้ไม่ได้เลย และคนที่คิดแบบนี้เนี่ย ก็ไม่ควรอยู่ในวงการกีฬาไม่ควรแม้จะดูกีฬา นะครับ คือมันไม่สามารถจะเกิด Japan Way หรือเกิดปรัชญาอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการกีฬาได้เลยถ้าคิดแบบนี้นะ ไม่ได้เลยนะครับ ผมพูดแค่นี้พอผมไม่ยาว ผมไม่ชอบดราม่า แต่สิ่งที่ผมได้รับฟังมาและแนวโน้มเนี่ยผมรู้สึกว่ามันโอ้โหแย่จัง ผมไม่คิดว่า จะ มีความคิดแบบนี้ นะครับกับวงการกีฬา กีฬามันสู้กันได้ครับมันพัฒนากันสปีดได้ มันทำทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าหน้าที่ของทุกคนมันก็มีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสมาคมไม่ว่าจะเป็นโค้ช แล้วผมเชื่อมั่นนะเชื่อมั่นในนักเตะไทย คุณเห็นครึ่งแรกไหมที่แข่งกับอุซเบกิสถานนะ รูปแบบเกมเราไม่ค่อยดี นะครับแต่อย่างน้อยเราไม่เสียประตู ฟีฟ่าเข้าใจครับ นักข่าวทั่วโลก ESPN Reuters เข้าใจหมด ว่าการเล่นแบบนี้ในครึ่งแรกของไทยดูไม่สวยงาม ดูถูกกดแบบเล่นแทบไม่ได้เลย เล่นผิดเล่นถูกเพราะว่า ทีมชาติอุซเบกิสถานเนี่ยกดเจ้าประตูไทย เข้าใจได้ครับ ในการป้องกัน แต่รูปแบบเหล่านั้นนะฝรั่งเขาไม่หัวเราะด้วย เขาไม่ตลกเหมือนเรา นะครับ เขาดูว่าทีมชาติไทยเขาไม่ขำญี่ปุ่นเขาไม่ขำนะ เขาไม่ได้บอกว่าเล่นแค่นี้เหรอคือนิสัยเยาะเย้ยถากขางเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยปัดออกไปจากวงการกีฬาครับ ให้มันมากองอยู่เมืองไทยเราก็ได้ นี่มันเป็นความคิดที่ไม่พัฒนาครับ วิธีการดูเกมเนี่ย การที่นักเตะถูกกดแบบนั้น นะครับ ถูกกดแบบนั้นนะ มันเป็นเรื่องของ เกม ที่ถูกกดดัน แล้วในครึ่งหลังมาเนี่ยไทยลงมาในลักษณะดุดัน กดอุซเบย์คืน สภาวะการถูกกดในครึ่งแรกเนี่ย มันเป็นการเข้าใจได้ทันที นะครับว่ามันเป็นการเจอคู่ต่อสู้ที่ศักยภาพสูงกว่ามาก ตั้งรับไม่ทัน และป้องกันประตู คนที่เขามีวิสัยทัศน์ด้านกีฬาหรือชาวโลกเขาเนี่ยที่เขาพัฒนาแล้วเขาจะมองว่า อย่างน้อยก็สามารถป้องกันประตูได้ นะครับแม้จะเสีย1ประตูแต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยม นี่คือมุมมองของกีฬาครับ ไม่อายไม่น่าอายเลย เต็มที่และทำได้ดีมากๆด้วย ในขณะที่บางทีมเนี่ยถ้าโดนขนาดนี้โดนกดขนาดนี้เสียไม่ต่ำกว่า3ประตูไปแล้วครึ่งแรก แต่ไทยซาอุดิอาระเบียแทบร้องไห้ครับกดยังไงบี้ยังไงก็ชนะเอาประตูไทยไม่ได้ และเรายังมีโอกาสพัฒนาศูนย์หน้าไทยหรือว่า แผงมิดฟิลด์ทำเกมขึ้นมาโต้กลับสามารถเอาประตูเขาได้นะถ้าทำไม่ดีอ่ะ เขาจะต้องทีมพัฒนาเหล่านี้จะต้องกลับไปบ้านนะไปนั่งคิดทำการบ้านอย่างยกใหญ่เลยตายละ รูปเกมสวยกว่าเล่นบอลงดงามกดอยู่ทั้งแมตช์เลยเอาประตูไม่ได้แล้วทีมชาติไทยก็ไม่ได้ตั้งรถบัสนะ ไม่ได้กระแทกไม่ได้ฟาวล์ไม่ได้น่าเกลียดอะไร เล่นในรูปแบบที่สวยงามในการเล่นเกมรับ แต่ทำงานแต่เกมบุกเขาบุกไม่ได้แค่นั้นเอง แต่เราทำอะไรเขาไม่ได้แล้วยังมาโดนสอยอีก วงการฟุตบอลเหล่านี้ที่พัฒนาแล้วที่คุณคิดว่าเขาพัฒนาแล้วเขาต้องกลับมาคิดเลยแหละ ว่าตายแล้วไปแพ้ได้ยังไงนี่มันรูปแบบไหนนี่ทำไมเราแพ้เกมแบบเนี้ย แล้วเกมแบบนี้ไม่ใช่เกมอัปยศครับเพราะว่ากองหลังก็มีศักดิ์ศรีเท่ากองหน้า เขามีกฎกติกาว่าคุณต้องทำประตูให้ได้ถึงจะเป็นผู้ชนะ เขาไม่ได้มีกติกาว่าคุณเล่นสวยงามแล้วคุณเป็นผู้ชนะเขาไม่ได้มีกติกาอย่างนั้นครับ เราก็สวยงามในรูปแบบของเรา นะครับ เนี่ยมันถึงเป็นวิธีคิดที่ถูกต้อง วิธีการที่จะทำให้บอลเรามีจุดเด่นอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันมีทั้งนั้นแหละครับ แต่ทำไมโค้ชอิชิบอกว่าประสิทธิภาพของทีมชาติไทยเนี่ย ยอดเยี่ยม เชื่อมั่นในใจ นี่คือวิธีการคิดที่ถูกต้อง เวลาทีมชาติไทยบุกเอาชนะคู่ต่อสู้เนี่ย ผมคิดว่าดูมีสีสันกว่าญี่ปุ่น หรือว่าเกาหลีด้วยซ้ำไป มันเต็มไปด้วยความตื่นเต้นมันน่าตื่นเต้นน่าดู คุณสังเกตดูเกาหลีเข้าทำประตูญี่ปุ่นเขาทำประตูกับไทยเขาทำประตูเนี่ย ผมคิดว่าความผ่อนคลายและความเร้าใจเนี่ยความรู้สึกลึกๆนะครับถ้าคุณรู้จักกีฬาและคุณรู้จักงานศิลปะเนี่ยการทำประตูของทีมชาติไทยเนี่ย มันน่าตื่นเต้นกว่าญี่ปุ่นกับเกาหลีทำอีกนะฮะ ญี่ปุ่นกับเกาหลีมัน การทำประตูของเขามันมาจากการเค้นศักยภาพที่เกินร้อยอ่ะ แต่ทีมชาติไทยเนี่ย ศักยภาพมันอยู่ประมาณ 70-80 แต่มันเต็มไปด้วยความสวยงาม นี่คือการดูหมิ่นตัวเอง นะครับ ผมมาในใจลึกๆบอกไว้เลยครับว่า DNA นักเตะไทยเนี่ยในการเข้าทำประตูเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องห่วงเลย นะเราเป็นประเทศเหมือนอาร์เจนตินาบราซิลน้อยๆในภูมิภาคอาเซียน ผมถึงใช้คำว่าเจ้าชายสายฟ้าไง กี่ครั้งกี่หนที่เราเห็นการทำประตูที่งดงามสุดๆของทีมชาติไทย เห็นมาเมื่อกี้ก็สุรพงษ์ เจ้าเช็คเนี่ย สุประโชคสารชาติเนี่ย ทำประตูสวยจนเขาต้องยกย่องกันทั้งเอเชียว่าเป็นประตูที่งดงามญี่ปุ่นพูดกันทุกวันเนี่ย เลิกพูดหรือยังก็ไม่รู้ มันมีแต่คนไทยเรานี่แหละ ต่อไปเนี่ยผมไม่อยากจะพูดถึงแล้วผมรู้สึกแย่ แย่ในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงเครียดนะ ผมรู้สึกปลงสังเวชในวิธีคิดของคนไทยอ่ะ พี่น้องผมทำไมเป็นแบบนี้ ทำไมดูหมิ่นตัวเองทำไมไม่เคารพตัวเอง ในขณะที่ต่างชาติคนอื่นเขาไม่ได้ว่าอะไรเลย เขาไม่ได้ว่าอะไรเลยคุณเป็นนักเรียนต่างอำเภอนักเรียนบ้านนอก เกรดคุณใช้ได้คุณต้องมาเรียนในจังหวัดคุณอายเสื้อผ้าคุณอายพ่อแม่คุณที่มาส่งคุณนะใช้ไม่ได้ครับ กลับไปคิดใหม่ โดยเฉพาะในวงการกีฬาไม่ควรจะเกิดขึ้น วงการกีฬาไม่เคยมีกฎ ว่าคุณต้องเล่นแบบนี้นะ โรงเรียนมาตรฐานในจังหวัดหรือกรุงเทพไม่เคยกำหนดนะ ถ้ากำหนดก็เป็นอะไรที่มันแย่มากว่าคุณต้อง มีฐานะแบบนี้หน้าตาแบบนี้แต่งตัวแบบนี้ถึงจะมาเรียนได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับวิธีคิดของคนรุ่นนี้ และโดยเฉพาะคนรุ่นผมนะที่เป็นเฮดอยู่ตอนเนี้ย คุณแย่มากคนอายุ 40-50 กว่า ถ้าเป็นนักเรียนรุ่นผมก็นักเรียนแบบประเภทเฮงซวยอะไรขึ้นไปอยู่ระดับนั้นแล้วมาให้วิสัยทัศน์แบบนี้กับเด็กๆคุณลงมาจากตำแหน่งอะไรคนที่เขาเก่งกว่าคุณขึ้นไป นะครับวิสัยทัศน์ดีกว่าคุณ ตอนนี้อิชิไม่ได้คิดแบบเราเลย นะครับ ถ้าเขาสามารถเอาทีมไทยเนี่ย ผ่านทะลุรอบคัดเลือกบอลโลกเข้าไปได้ เขาก็ไม่โง่พอที่จะทีมชาติไทยไปในสภาพที่แย่อย่างที่คุณจินตนาการ เพราะสภาพชีวิตของพวกคุณมันแย่ไง นะครับไม่มีอะไรนอกจากเปลือกนอกอะ แก่นในไม่มี แต่ผมเชื่อว่าอิชินะเขา หรือว่านอกจากอิชิแล้วผมเชื่อว่าจะมีคนเก่งๆอีกหลายคนเข้ามาร่วมทีมงาน แม้กระทั่งสมาคมฟุตบอลมาช่วยมาดามแป้ง เยอะแยะครับ คนไทยนี่มีเก่งเยอะครับ แต่คนเก่งเหล่านี้เนี่ยเขาไม่พูดเยอะ เขาไม่ค่อยมีโอกาสได้แสดงออก แต่ในเมื่อวันไหนโลกมันหมุนกลับมาสู่ จุดที่มันเป็นดุลยภาพที่แท้จริงอ่ะ สังคมไทยโดนชำระล้างจากไอ้พวกเศรษฐกรพวกนี้เมื่อไหร่เนี่ย และโดยเฉพาะไอ้คนรุ่นผมนี่แหละที่ไปนั่งอยู่แล้วไม่ได้เรื่องเนี่ย นะครับให้ทัศนคติที่แย่ๆในวงการแทบจะทุกวงการเลยเนี่ย วันนั้นมันต้องมาถึงครับ แล้วคนญี่ปุ่นอย่างอิชิเขาไม่สนใจแล้วครับตอนนี้เขาโฟกัสเกี่ยวกับการทำเกมทำหน้าที่โค้ชของเขาเขาไม่มาหลอกเรากินหรอก นะครับคนมาจากประเทศพัฒนาแล้วเขาไม่หลอกเรากินหรอก เราต้องเชื่อมั่นตรงนี้ไว้ก่อนนะเพื่อพัฒนาการของบอลไทย ศักยภาพก็อย่างอุ้มนะฮะอย่างเช็คเนี่ยอย่างสุพนัทเนี่ยอย่างเจ ทุกคนครับแม้กระทั่งสุประชัยใจเด็ด นะครับ หลายคนในทีมชาติไทยเนี่ย ไล่ไม่หมดทีมนี้เป็นทีมที่มีศักยภาพ เพียงแต่รอวันจุดระเบิด และรอวันที่ฝึกทักษะมากพอผมคิดว่า2 ปีก่อนไปบอลโลกนี่พอสำหรับน้องๆกลุ่มนี้นะ เด็กๆกลุ่มนี้มีเวลามากพอที่จะทำผลงานที่ชื่นใจแหละให้คนไทย เราต้องพูดแบบนี้ไว้ก่อนถ้างั้นมงคลชีวิตของท่านจะไม่มีเลย จะอยู่ในความมืดและความซึมเศร้า นะครับ เนี่ยคือความเป็นจริงครับผมเชื่อมั่นในทีมชาติไทยทีมนี้ และผมก็อยากจะ พูดเสียงนี้นะครับ สำหรับนักเตะไทยชุดนี้ทุกคนนะ ผมเชื่อในตัวคุณนะ ผมเชื่อมั่นในตัวคุณและคุณสามารถคือถ้าคุณเป็นนักกีฬาทีมชาติเนี่ย พัฒนากล้ามเนื้อพัฒนาความเร็วเนี่ย เอาเถอะครับ ช่วงชีวิตคนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์มันมีไม่เยอะหรอก ผมเชื่อมั่นในศักยภาพคุณนะ ดูการเล่นแล้วเนี่ยผมเห็นมาหลายปีนักเตะไทยไม่เป็นรองใครเลย เข้าทำอย่างน่ากลัวและเข้าทำสวยงามด้วย โค้ชอิชิอิหรือว่าโค้ชญี่ปุ่นเนี่ยเขาพูดไม่ผิดหรอก นะครับอาจารย์อิชิอิพูดไม่ผิดครับ อาจารย์นิชิโนะก็พูดไม่ผิด เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเนี่ยคนระดับนี้เขาบอกว่าทีมชาติไทยนี่มีศักยภาพในการเข้าทำนักฟุตบอลไทยเนี่ย ยอดเยี่ยม คือ DNA เราดีกว่าญี่ปุ่นด้วยซ้ำไปในการสร้างสีสันในแดนหน้านะ เพียงแต่ว่า ทัศนคติของเราเนี่ยมันต้องแก้จริงๆเลย ถ้าใครเป็นคนดูฟุตบอลรุ่นผมนี่นะดูมาตั้งแต่สมัยดีมทีมของโค้ชซิโก้ตั้งแต่สมัยคุณซิโก้เล่นฟุตบอลเนี่ย จนมาถึงวันนี้นะรุ่นไหนรุ่นไหนมาแล้วเนี่ย การเข้าทำเราสวยงามงดงามมาก มันอยู่ในสายเลือดนักฟุตบอลไทยอยู่แล้วครับ ผมเชื่อมั่นมานานแล้วครับ ผมเชื่อมั่นมานานแล้วตอนนี้เนี่ยเมื่อก่อนเราบ่นเรื่องแผงหลังเรา นะครับ แดนมิดฟิลด์เราก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะ เราบ่นมาตลอดบางคนก็บ่นเรื่องความช้า speed บอล การต่อบอลต่างๆ แต่ตอนนี้มันก็ปรับปรุงขึ้นมาในระดับใช้ได้ละ ระยะเวลาเพียงนี้นะแค่เดือนเดียวเนี่ยที่ฉีกมาคุมเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย มันก็ยังมาได้ขนาดนี้แล้วคุณคิดดูว่าฟุตบอลโลก 2026 เขาจะไม่ไปไหนมาไหนเลยเหรอครับในพัฒนาการเขาอะนะครับ ไทยลีกต่างหากครับสโมสรต้นสังกัดของทีมชาติต่างหากที่ต้องรับลูกนี้นะฮะ ทำให้มันให้นักเตะไทยเราเนี่ยมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น ทันครับทันถมเถไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่เป็นแนวคิดที่แปลกประหลาดเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าควรจะเลิกเสีย นะครับถ้างั้นไทยเราไม่ไปไหนมาไหนหรอก การกีฬาเนี่ย นะฮะผมเล่นกีฬามาผมรู้ครับ ทางด้านจิตใจนี่สำคัญอย่างยิ่งจิตใจที่จะลุกไปวิ่งจิตใจที่จะลุกไป เล่นเวทหรือว่าจิตใจที่จะลุกไปทำให้ตัวเองเนี่ย เร็วขึ้น แข็งแกร่งขึ้น นะครับจิตใจที่ทำให้แมนนี่ปาเกียวเนี่ยสามารถไปต่อยที่ อเมริกาได้ เขาต้องผ่านตรงนี้เท่านั้นแหละสำหรับนักกีฬา โอ้โหไปต่อยที่ลาสเวกัส อย่าไปเลยแมนนี่ปาเกียวอายเขาไปโดนข้างนอกเปล่าๆนะครับ ถ้าคุณท่องคำนี้ไว้อีก100 ปีคุณก็ไม่พัฒนา นะครับ แต่ส่วนที่เราจะแข็งแกร่งระดับเยอรมันหรือว่าระดับ เบียดขึ้นไประดับ ได้ผลเลยไปฟุตบอลโลกเข้ารอบ2รอบ3เนี่ย ตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เรากำลังทำอยู่ในการพัฒนาทีมเยาวชนทำไหมครับ แต่ผมพูดในคลิปที่แล้วแล้วว่าทีมชาติไทยเนี่ย ชุดใหญ่เรายังมีชีวิตอยู่ครับ มันยังคงสภาพทุกอย่างเลยและเราเป็นศักดิ์ศรีของสมาคมฟุตบอลไทยอะ ศักดิ์ศรีของคำว่าทีมชาติไทยเนี่ย คุณจะทำให้รุ่นเก่ารุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นน้าอาคุณเนี่ย ที่สมาคมฟุตบอลประเทศไทยแต่งตั้งขึ้นมาเป็น100 ปีเนี่ยหม่นหมองไม่ได้นะในยุคนี้ ผมบอกคุณแค่นั้น นะครับ และโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่คน 40-50 เนี่ยเป็นรุ่นระดับแกนนำเนี่ย ผมคิดว่าคุณต้องมีสำนึกได้แล้วนะมันไม่ใช่ชีวิตเกิดมากินกินอิ่มนอนหลับดูหนังโป๊นะครับ มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ คนเราเนี่ยมันต้องมีศักดิ์ศรีในชีวิตนะครับในการทำกิจการอะไรบางอย่างในหน้าที่ของตัวเอง แล้วผมเชื่อนะครับว่า นักเตะอย่างโกอุ้มนักเตะอย่างกฤษดากาแมน นะครับนักเตะอย่างสุประโชคสารชาติถึงแม้เขาจะเป็นรุ่นน้องรุ่นลูกเราเนี่ย เขาก็มีศักดิ์ศรีในชีวิตในการเป็นนักเตะอาชีพของเขา เขาต้องการประดับเกียรติไว้ให้ลูกให้หลานเขาเหมือนกัน เช่นเดียวกันกับนักเตะรุ่นเก่าอย่างอำนาจเฉลิมชวลิต นะครับหรือว่าหลายๆท่าน จิตใจแบบนี้มันอยู่กับ บรรพชนเรามันอยู่กับ พ่อแม่ของเรามันอยู่กับทุกคนมาตั้งแต่100-200 ปีมาแล้วเนี่ยเราอย่าให้สูญหายไปนะ การคิดแบบใหม่เนี่ยคิดได้ครับ แต่อย่าวิปริต ผมเข้าใจความคิดของการเป็นคนรุ่นใหม่ดีนะครับผมก็เป็น ถ้าผมไม่มองถ้าผมไม่มีวิสัยทัศน์เปิดผมจะไม่รู้เด็ดขาดครับว่าตอนนี้โอกาสไทยเปิด โอกาสไทยเปิดยังไงมันก็รู้เฉพาะตนนั่นแหละคนมองดูรู้ว่ารู้ คนมองดูรู้ว่ารู้ ส่วนคนมองดูรู้แล้วยังมีมลพิษที่มันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมันเป็นมลพิษจริงๆมันเป็นอนุมูลอิสระเนี่ย ในความคิดที่ต้องเขี่ยออก โดยเฉพาะในวงการกีฬาไม่ควรจะมีได้ ความคิดแบบนี้ไม่ควรจะมีอย่างยิ่ง มันเป็นปฏิปักษ์กับวงการกีฬาหรือแม้กระทั่งทุกวงการ และแนวคิดขัดแย้งเนี่ยที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นมา หลายสิบปีควรจะผ่อนลงได้แล้วครับ ควรจะมีความรักความสามัคคี แล้วก็มีเหตุมีผลกันมากกว่านี้ตอนนี้นะผมเชื่อศักยภาพ ว่าเรามีโอกาสที่จะไปบนฟุตบอลโลกได้แต่มันมีเงื่อนไขหนึ่งคือ การแข่งขันครั้งนี้มันวัดเสถียรภาพภายในทีม ภายในประเทศของคุณนะ เพราะฉะนั้นผมจึงพยายามรณรงค์ในลักษณะว่า เราจะต้องเชียร์ไทยให้สม่ำเสมอ ในระยะเวลา2 ปีในการคัดบอลโลกเนี่ย passion ความคิด ทุกสิ่งทุกอย่างของคนในชาติ จะต้องนิ่ง จะต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แล้วนักฟุตบอลเองเนี่ยผมเชื่อว่าเขาสามารถพัฒนาศักยภาพได้ขึ้นมา ในระดับที่ควรจะเป็นได้ และช่องทางโอกาสเราก็มีมากด้วย คุณจะไปหรือคุณจะให้ทีมระดับรองเราไป เอาแค่นั้นเองฟุตบอลโลกครั้งนี้ นะครับมีอยู่แค่นั้นจริงๆครับ